จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ที่วัดสิงห์ทองตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและประสงค์นิกรชาวจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์จำนวน หกสิบเจ็ด รูป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวณท่าน้ำวัดสิงห์ทองตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงมีความสนพระทัยในด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์หลายโครงการและทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์อีกหลายโครงการ อาทิมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของศาลเยาวชนและครอบครัวและมูลนิธิบ้านบางแคเป็นต้น